สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งอยากจะมาเล่าแล้วมาแชร์ให้ทุกคนฟังโดยน้องผู้ชายคนนี้ ได้ไลน์มาคุยกับผมนะครับ โดยน้องก็หมดจากพนันสล็อตนะครับก็ค่อนข้างจะหมดเยอะพอสมควรและที่สำคัญที่สุด น้องผู้ชายคนนี้ อาจจะใกล้จะถึงจุดสูงสุด ของการติดพนันนะครับก็คือการได้อยู่คนเดียวนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟผมติดตามพี่มาสักพักแล้ว ตอนนี้เลิกพนันจะได้สามเดือนแล้วครับ ก็คือพยายามเลิกวันต่อวันเอาครับ ผมชื่อโด่งวงเล็บนามสมมุตินะครับอายุสี่สิบห้าปีอายุเยอะแล้วนะครับเคยมีแฟนมีลูกสองคนมีบ้านมีรถและก็มีที่ดินพร้อมทั้งเงินเก็บด้วยนะครับ ผมเริ่มรู้จักพนันออนไลน์เมื่อตอนปีสองห้าหกสี่ จากลูกน้องของผมคนหนึ่ง โดยพนันที่ผมเล่น หนึ่งปีแรกเป็นพนันบาสเกตบอลครับ ส่วนสามปีให้หลังก็คือสล็อตครับ โดยในเดือนมีนาคมปีสองห้าหกสี่ มีน้องคนหนึ่งในแผนกมาเล่นพนันบาสเกตบอลให้ผมได้ดู มีราคาต่อรองเกือบคล้ายพนันฟุตบอลครับ มีแต้มต่อมีแต้มรอง ประมาณนั้นครับ แล้วน้องมันก็เล่นได้ทุกๆวัน และตัวของผมเองก็เกิดความอยากครับ คือลงทุนกับน้องครับแต่ผมไม่ได้สมัครครับ เพราะกลัวแฟนรู้ช่วงนั้นก็มีได้บ้างเสียบ้างแต่ผมก็ไม่ได้เล่นทุกวัน วันไหนนึกอยากก็มาอะไรประมาณนั้นครับ แต่มันก็มีวันหนึ่ง ผมลงทุนกับน้องไปห้าร้อยบาท น้องมันเล่นยังไงก็ไม่รู้ได้มา แปดพัน ก็ได้แบ่งกันคนละ สี่พัน บาท ดีใจมากครับ ผ่านไปเกือบปีผมก็พอมีกำไรจากพนันบาสบ้าง ก็เกือบหมื่นครับสำหรับตัวของผมนะครับแต่สำหรับลูกน้องของผมผมไม่รู้ครับ แต่พอเข้าเดือนธันวาคมมันก็มีเรื่องจนได้ ก็คือลูกน้องของผมคนนี้ เคยหนีคดีมาแล้วตำรวจก็ตามมาจับ ถึงหน้าบริษัทครับ เมื่อคู่หูเข้าคุก ผมก็ไม่ได้เล่น แต่ก็เริ่มติดบ้างแล้วตอนนั้น และก็ได้เข้าดูพนันอื่นๆที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก และก็ได้ไปดูเขารีวิวต่างๆ จนได้ไปสะดุดเกมเกมหนึ่ง เมื่อมีความอยากและความต้องการที่จะเล่น ก็ได้แชทไปหาแอดมิน แอดมินก็ตอบไวมาก แล้วก็ได้ให้ผมแอดไลน์ หลังจากนั้น ผมก็ทำตามขั้นตอนสมัครจนเสร็จเรียบร้อย ครั้งแรกเลยผมเติมเงินเข้าไปเล่นห้าร้อยบาท เล่นเบทละ สามถึงห้า บาท ได้บ้าง เสียบ้าง แต่รางวัลเมกะก็แตกและแจกเรื่อยๆครับ จนได้กำไรมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็ได้ทำการแจ้งถอน แล้วเงินก็เข้าบัญชีครับ พอเข้าปี สองห้าหกห้า ถ้ามีเวลาว่างผมก็เติมเงินเข้าไปเล่น ปั่นเบทน้อยๆไล่ไปก่อน ถ้ามันแจกหรือมันแตก ก็คงเบทเดิมไว้ก่อน สูตรของน้องนะครับ แต่ถ้าเริ่มเสียหรือมีวี่แววที่มันจะมาแล้ว วงเล็บ scatter นะครับ ก็จะเพิ่ม bet ครับ แรกๆก็เหมือนจะให้ครับ ได้กำไรวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ตอนนั้นคือผมได้แล้วจะหยุดเลย มีสติมากครับ สามารถคุมความประพฤติของตัวเองได้ และตลอดปี สองห้าหกห้า มันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ผมต้องสติหลุด หรือตามทุนที่เสียโดยรวมแล้วก็ยังดีอยู่ครับ จนเข้าปี สองห้าหกหก นี่แหละ คือตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมมาเลย ผมเติมเงินเข้าไปเล่น ส่วนมากเลยจะแจกเฉพาะตอนแรกครับ แต่มันก็ได้ไม่เยอะ แต่พอเล่นไปนานๆ มันก็เริ่มกินครับ พอเสียแล้วก็อยากตามทุนคืน เพราะเหมือนผมท่องไว้ในใจว่า เล่นแล้วต้องได้กำไร และก็ได้เติมเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อตามทุน ถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้แล้ว ผมก็หยุดครับ พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ แรกๆก็เล่นได้บ้าง แต่พอหลังๆมา มันก็ไม่ให้แล้วครับ เบทน้อยๆก็กิน เบทแพงๆก็ยิ่งกินครับ จนผมเริ่มหงุดหงิด โมโห ลองเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นดู มันก็ไม่เข้าท่าครับ สุดท้ายก็ได้วกกลับมาเกมเดิม สรุปก็เสียเหมือนเดิมครับ พอเข้าเดือนมีนาคมมาเลย ผมเริ่มเล่นหนักขึ้น เมียก็เข้ากะดึก มันได้เวลาของผมแล้ว ผมกินเบียร์อาบน้ำ เสร็จธุระแล้ว ก็ไปนอนปั่นสล็อต เปิดเสียงดังๆเร้าใจมาก เริ่มติดนิสัยคือได้แล้วไม่ยอมถอน เล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมดเงินที่เติมไป ไม่พอก็เติมเข้าไปใหม่ เล่นจนง่วงไม่ไหวก็นอนเสียไม่เป็นไร ขอให้เราได้เล่น สโลแกนคือปั่นสล็อตแก้เครียด แก้เหงา และผมก็แอบเล่นมาเรื่อยๆ มาหนักเอาตอนเดือนมิถุนายนนี่แหละครับวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิด ผมเสียไปก่อนแล้ว หนึ่งหมื่น บาท และก็จะเอาคืนจึงได้เติมเงินเข้าไปอีก หนึ่งหมื่น ผมใจร้อนมากครับ คือไล่ปั่นตั้งแต่เบสละ สิบถึงยี่สิบ บาท ไปจนถึงเบสละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะมันอยากได้คืน ยิ่งเล่นมันก็ยิ่งหนักขึ้นไปเรื่อยๆ scatter ก็มาทีละหนึ่งตัว กับตัวกินถูกๆบางครั้งผมโมโหมาก ตั้งจำนวนหมุนไว้เลยคิดว่าดูสิ มันจะแจกไหม มันจะเข้าให้ไหม สรุป มันไม่เข้าครับขาดทุนอยู่ดี และก็เริ่มเสียหนักโดนวันละ แปดพัน บาทบ้าง วันละ หนึ่งหมื่น บาทบ้าง ในช่วงนั้นผมเสียหนักมากครับ จนสิ้นเดือนมิถุนายน ผมหมดไป สองแสนสี่ เครียดครับแต่ผมก็ยังไม่เลิกครับเดินหน้าเล่นต่อ เพราะเงินยังมีอยู่ในบัญชี แต่จะเล่นน้อยๆนะครับ สามถึงสี่ เดือนให้หลัง เหมือนจะตีตื้นขึ้นมาบ้าง พอได้ถอนบ้างยิ้มออกบ้าง แต่พอเข้าเดือนพฤศจิกายนมันเริ่มกินอีกแล้วปั่นไม่เข้าเลย เล่นทุกวันเงินก็เริ่มหมดในช่วงนั้นหน้าดำคร่ำเครียดข้าวก็ไม่ค่อยกินกินแต่เหล้า วันไหนเมียเข้ากะก็นอนดึก ยิ่งเสียมากก็นอนคิดมากโทษตัวเองด่าตัวเอง จนหมดปีสองห้าหกหก ผมก็หมดไปทั้งสิ้น สี่แสนกว่าบาทครับ จนเข้าปีสองห้าหกเจ็ด ก็ยังเล่นต่อครับเงินโบนัสออกมาให้เมียจำนวนหนึ่ง ที่เหลือก็เอามาเล่น ยิ่งเล่นก็ยิ่งมีอารมณ์ ถ้าได้ถอนทำงานก็มีความสุขแต่ถ้าเสียก็หงุดหงิดหน้าบึ้งนั่งเงียบไม่อยากคุยกับใคร แล้วก็ปั่นเบสแพงด้วย ก็คือห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเลย เงินมันก็หมดไวและก็เล่นมาเรื่อยๆเข้ากลางเดือนกุมภาพันธ์ก็หมดไปอีก หนึ่งแสนบาท เริ่มเครียดแล้วครับเงินในบัญชีก็หมดแล้วสุดท้ายผมก็ได้ไปกู้เงินดอกเขามาสามเจ้า รวมเป็นเงินเกือบ แปดหมื่น บาทครับ เงินเกือบ แปดหมื่น บาทผมเล่นสิบกว่าวันหมด และตั้งแต่นั้นมาเลย ผมก็ได้ไปก่อร้างสร้างหนี้ดังต่อไปนี้คือ เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ได้เงินมา สองแสน ก็เอามาเล่นจนหมด เอาทองไปขายหนึ่งบาทนะครับได้เงินมา สามหมื่น กว่าก็เอาไปเล่นจนหมด เงินเก็บที่จะให้ลูกๆสองคนเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น กว่าบาทผมก็เอามาเล่นจนหมด ยืมน้าชาย สามหมื่น ก็เอามาเล่นจนหมดและสุดท้ายก็ยืมแม่ของตัวเองนะครับอีก หนึ่งแสน แล้วก็เอามาเล่นจนหมด จนถึงเดือนกันยายนผมชักหน้าไม่ถึงหลัง จับแพะชนแกะไม่ไหวแล้วนะครับเงินเดือนออกมาเล่นบ้าง ไม่พอใช้หนี้เขาบ้าง มีคนมาตามทวง จดหมายทวงหนี้ก็มาที่บ้านสุดท้ายเมียของผมก็รู้เขาก็ด่าเขาก็ว่าผมที่คอยปิดบังเขามาโดยตลอด และที่เขารับไม่ได้ก็คือ เอาเงินของลูกมาเล่น ยืมเงินแม่ของตัวเองมาอีกหนึ่งแสนและก็เป็นหนี้อีก รวมถึงเงินเก็บอีกตั้งหลายแสนบาท รวมทั้งหมดก็ล้านกว่าครับผมกับแฟนมีปัญหากันทุกวัน แฟนผมเป็นคนที่ไม่ชอบการพนันแม้แต่หวยเขาก็ยังไม่เล่นเลย ทะเลาะกันจนได้นอนคนละที่ ไม่เรียกการกินข้าวอยู่ใครอยู่มัน ผมเองก็ง้อเต็มที่แล้วเมื่อมันไม่ไหวผมก็เงียบและก็เฉย และในที่สุด เข้าต้นเดือนธันวาคมเขาก็ย้ายของออกไปอยู่กับเพื่อนเขา ผมก็ได้ไลน์ไปหาเฟซไปหาแต่เขาไม่รับ ฝากแต่เพื่อนมาบอกว่าอยู่ใครอยู่มัน ผมเหนื่อยใจมากครับพี่อ๊อฟทุกวันนี้ผมก็ยอมรับว่าผมเสียใจมาก ทนทำใจทุกวัน และต้องเลิกเล่นพนันไปโดยอัตโนมัติเลยครับ เพราะได้อยู่คนเดียวแล้วครับ ผมยังเหลืออะไรอยู่อีกครับพี่อ๊อฟ คนรักก็หนีไป รถก็เข้าไฟแนนซ์บ้านก็เป็นชื่อของเขาทุกข์ใจจริงๆ ผมฟังคลิปพี่อ๊อฟเกือบทุกคลิปมีคำหนึ่ง ที่มันโดนใจผมจริงๆก็คือ ถ้าคุณไม่เลิกเล่นพนัน คุณอาจจะต้องได้อยู่คนเดียว มันแม่นจริงๆครับ ผมยอมรับเลย ตอนนี้ผมก็นอนฟังคลิปของพี่ทุกคืน พอมีสติบ้างครับ แต่ก็หนักเรื่องหนี้สิน แต่ผมก็จะสู้ สู้ให้ถึงที่สุดครับ เผื่อแฟนของผม เขาจะเห็นใจผม และก็สงสารลูก และวันหนึ่งจะกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ จบลงแล้วเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ที่หมดจากพนันสล็อตไปล้านกว่าบาทนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกคนดูเอาไว้นะครับ จุดสูงสุดของคนที่ไม่เลิกเล่นพนันก็คือการได้อยู่คนเดียว แล้วน้องผู้ชายคนนี้ก็มีสโลแกนด้วยนะครับ ปั่นสล็อตแก้เครียด ปั่นสล็อตแก้เหงา สุดท้ายก็ได้เหงาสมใจอยากเลยนะครับ ทุกคนต้องเลิกพนันวันต่อวันนะครับ พยายามข่มพฤติกรรมของตัวเองให้เต็มที่ ตัดองค์ประกอบสามอย่างออกให้หมดนะครับ ถ้าคุณทำได้คุณก็ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็อยู่ที่เก่านะครับ ปีนี้เป็นปี สองห้าหกแปด เราจะต้องเป็นคนใหม่นะครับ โยนความเสียใจความทรมานต่างๆไปในปี สองห้าหกเจ็ด ให้หมด อย่าได้หวนกลับไปเอาคืนมานะครับ ขอให้เดินหน้าต่อไปนะครับ ทุกคนให้กำลังใจครับ โอเค ผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ